โอ้เปิด
สวัสดีครับผม
โอ้เปิดกล้องสิ
โหน่งคนในตำนาน
มาอีกแล้วครับท่าน
มาอีกแล้วครับท่านเจอกันอีกแล้วครับ
สุดสวมแม็ก
วันนี้ก็
ที่ว่า
มาตกปลาคือเก่าแล้วครับ กิจกรรมที่ไอกิจกรรม ประจำวันอาทิตย์
อะไรบ่ได้
อ่ามากับ เซียนแถมครับผม
สวัสดีครับ
ครับ ได้เนาะเซียนแถม
โอเคโอเควันนี้
อืม
ไม่บ่บ่แหวแล้ว
เบ้ยมื้อนี้เพิ่นได้นำเนาะ
เออเตรียมตัวมาดี
สุดยอดเตรียมพร้อมตั้งแต่วันจันทร์เนาะ
วันวันจันทร์เลย
ปาดตัว <laughs> สุดยอดสุดยอดเออ
<laughs> วางแผนตั้งแต่วันจันทร์
วางแผนมาแล้วมา
เออ
บ่ ปลากินอยู่หม่องใดหม่องใด
เออรู้แล้ว
เตรียมรู้แล้วมั้
เดี๋ยวใหญ่มองทีนี่มดม้ดกินแล้วทีนี้
โอ อืม
เอาพอได้เขาพอได้เขานอนลงเลยนะ
แต่ ว่าปลากินแล้วบ่
เออ
ครับ
ให้เขานิ่งน้องนิ่งน้อง
โอเคครับเทียนแถมมันๆนะครับ
ลางลงเลยดิ
ครับมาเบิ่ง
มันลากมันหัวต่ำ
คนหมานครับคนหาปลาหมาน
อ๋อหวัดดีครับผม
ครับ โอ้ได้หลายก็มูตลอดเลยเนาะ
โอ้ยยังบ่ทันได้รู้เลยว่า <laughs>
อ่า ต้องตอนสรุปคลิปบ่
เออต้องสรุปคลิปนี่
เนี่ยน้อง
อ่า โอ้โอเคโอเค นั่นปลากินอีกแล้วเปิดกล้องอยู่กระได ครับผมโอ้มื้อนี้แดดฮ้อนฮ้อน <laughs> เออแดดฮ้อนสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
มาตกที่บ่อลุงสารครับเทียนทะเลสามสิบเนาะ
ที่เก่า
อ่าที่เดิม ค่ะผู้ใดสนใจก็ตามมาครับ
เออเขาเขาลงอ่ะขั้นแรกอ่ะ
ค่าตกก็ ค่าตกก็ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ ขาเรือห้าสิบ
ลงได้สองคัน ป่าออกได้หมดครับ
มีเขาขายถูก
เขาเขาขายกล้องเท่าไหร่
ๆสามสิบไข่ดาวผม
โอ้กล้องละสามสิบเองครับ เขากล้องเพิ่นมาเสิร์ฟฮอดหม่องตกปลาเลย ครับ เออเป็นตะรุ่นอยู่มื้อนี้
ปลาออกได้ทุกชนิดยกเว้นปลาฉลาม
เออ มีปลาฉลามอยู่บ่ <laughs> โอเคครับไปรุ่นกันต่อไปครับมันมันจวดๆแจ๋ว
อ๋อ
เอาแล้วอ่ะ
ตักให้พี่เทียมเนี่ย โอ้ยท่านเอาปลาออก เนี่ยตรงนี้
ตามไปเลยของเจ้า
ใช่เราต้องบ่ บ่น่ะ
เออ ลงเลย แม่นบ่
งามแล้วน้องคือกัน
เออเรียนแถมจัดก่อน แม่นบ่ ปล่อยปล่อยปล่อยมันไม่ใช่
ไปกันก่อนจังหวัดนี้หาว่ากันได้
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ปล่อยเลย แจ่มเลยครับผม ตัวแรกแหกมัน ครับ มาเด้อขวัญเอ้ย ได้น้ำเขาเนี่ย
โอ้ โอ้มาเลยมา ปลาบอดี้แห้งดีเนาะ ปลาบอดี้แห้งดีว่ะ ครับ โอ้น่ะน้อง
อืม ทาเนี้ยทาเนี้ย ปั่นเงี้ยวว่าท่านนี่เนี่ย
งามก็ผม ดูได้
ได้อยู่ได้อยู่
อืม
นี่บัดนี่
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
เอ๊ะเราจะวิ่งมาเอามา
เอา ไก่ถึงฟังเอาใส่เปล่า
เดี๋ยวทำงานหนักเลยมันนี่
เปลี่ยนอยู่
อุ้ย
โอ้เตียงติดอะไรเตียงติดตีดิ
ยี่เต็มเลย
เอามาเก็บตังค์กับวันไหนพอดี
เอาก่อนว่าสายๆมันบ่กิน
เนี่ยอยู่เรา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 ที่สายฟ้าละดิ
ลึกเลยเว้ยตัวนี้
กินโดนแล้ว
จะว่าเหยื่อมาหน่อยไงเจ้า ฮะ
นะ
จะว่าเหยื่อมาหน่อยอีกเลย
เมาเรือไปเอาตัว
เอาของตะโหนงมาเสริมอยู่
เฮ้ยมันเข่าแล้วก็ปั้นน้อยลงน้อยลง
เออ ลดปริมาณลงแล้ววะ นี่แหละ
มันคือขาด
เพราะมันพันบ่ นี่ของแท้
โอ้ตะกร้อขาด
ฮะ
ขาด
เอาสลิงมา นี่ได้สลิง
โอ้ยอย่าไปสลิงแต่เว้ยปลานิ่น มันพันกันซื่อมั้ง
รถเนี่ยพันดึงขาดปัดเลยนะน้อง
เออดึง
คือวากแห้งปานนั้นบ่วะ
โม่ตัด
หุยหุยระวังเลย
ปัดแห้งให้ตายนะน้อง
ไม่
โอ้ตามมาติดติด
อย่าให้มันแพ้เสี้ยนแถม
ขาน้ำแน่
<laughs> ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ตะกอหายเลยดิ
เออไปกันตะกร้อเลย
ลองบัดแห้งแล้วปัดเดี๋ยวเลย
ผมบ่ค่อยมีนะ
เอาสลิงบ่เอาวะ
มันมันมันพันกันมั้งพันตะกร้อได้ขาดสายเอ็นมันน้อยอยู่แล้ว
ไหนน้อง
นะครับผมแต้มที่สอง จำอีกแล้ว
ดูวะดู
มาแต่เช้าตีก่อนเหยื่อเขายังบ่ลง
โอ้ย
ฮึบไปเฮ้ยดึงดู
ขาด
ฮะ
อยู่บ่
โอ้ยขอนั่นน่ะน้องขอไปนั่นน่ะ
โอ้ย
ให้ปอดปอดเลย
อะไรของมันวันนี้
ขอไปทำไมขาด
โอ้วะ
ดูวะ
อยู่
ฮะ
โอ้บ่อยู่
อยู่
นี่อยู่แท้นี่
โอ้มีหนองมีหนองมีหนองแซงเลยเว้ยอยู่นั่นเลย
เอ๊ะลากก็นี่เลยเว้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นครับ
ใจเย็น
นี
โอ้ใส่งามเลย
่ ใส่โบครับผม
เอาไปเอาไปหลายหลวดนู่นแดงอยู่เลย
อืม
ไม่ สามตัวงามๆตัวนี้
ครับ
เด็ดเป้าแล้วตัวน่ะ
เร็วเร็วเร็วถ่ายอยู่
หยังอยู่มันเป็นหยังอยู่ ไปขายอยู่เซ็นไทยดิ
อ่า แต้มงามๆครับผม
ดูบ่
แล้ว
เออ ใจเย็นใจเย็น
เอ้ย น้ำหนาว่าถอยเว้ย ลากมาลากมา
ตอนนี้หนองหนองนี้ ลากกระได
เดี๋ยวจับปลาสองมือแล้วกัน
ตัวใหญ่กว่า เป็นหางเลย เอ้ยใส่งามเลย
ยอด
เป็นโฆษณาอยู่ไอ้นั่น
เซียนหน่องคนหาปลาหมานอีกแล้วครับผม ขึ้นแล้วเอ้ย สุดยอด
วายทำนี่โอ้
เนี่ยอยู่ นี่โอเค
โอ้ ของแท้ไว้เซียนแถม ดีก็เซียนแถม
แท้ของแท้ โอ้
โอ้แห้งแต่ว่า
แห้งแต่ว่า
โอ้ยติดต่อ
แท้ของแท้
เออนินโบ
ไป นี่ไกล
ไป เม็ดประโยชน์เลย
ตักไกลตักไกลนี่ไกล
ได้ได้ปลาแล้วเนี่ย
เอออะไรเลย
เม็ดประโยชน์เราไปมันว่า โอ้บ่ไหวบ่ไหวแน่นอน หมดกำลังใจตักให้เลยปะ
บ่เกิดปลากินดอกไว้ประทันดอก
ว่าเรียนมาว่าท่าน
อ๋อเตี้ย
ลมตะคุบตะ
ข้าน
ครับเซียนแถมมื้อนี้หมานแท้มื้อนี้
ใส่เมียปลาหมอมให้เลย
เออ โอ้น้ำหนาเลยเซียนแถมมื้อนี้
ไม่ธรรมดา
ใส่งามครับผม
มีของดียังเนาะ
อืมไอ้เนี่ยเนี่ย
ฮะ
น้ำหอม
<laughs> ยังใส่อยู่เดียวนี่
เออสีน้ำหอมใส่นิดนึง อืม ดูบ่
อยู่
พันกุ้งวะนะทักไงหน่อย
ต้องรอให้มันกินเต็มปากโอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังเด้อ อ่า มาอีกแล้วครับ
ของแท้ของแท้
หนึ่งแต้มเพิ่มอีกแล้วหนึ่งแต้ม
ท่านกุ้งอยู่นั่นน้องน่ะ นั่งอยู่นั่นละ นั่งทำก็ได้นั่งกลางมันก็ได้
โอ้บ่อยู่
แท้แท้
บ่อยู่อีก
ไม่อยู่
รอกันนะ
เปล่าเคียสวิง เดี๋ยวเสี้ยนหนองหอยจัด นี่ครับผม ใส่โบครับผม สุดยอด
มาเตียนมันมีหมักเสือกไปแล้วนะ
ครับเบื้องหน้าข้างๆบันไดครับใส่โบเลยครับ เด้อ สุดยอดครับผม แจ๋ว ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับ ประมาณบ่ายโมง มาสรุปครับว่าไปที่ได้หลายทำใด สามคนสามเซียน ไปรุ่นนะครับ ครับอันนี้ของเซียนหนองครับ เอ้ยเด็ดหลายก็มูตัวนี้ นี่ตัวบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยจัมโบ้ คุณนะเออ หลายคักหลายเนี่ย เออแน่นอนแน่นอนเกินคุ้มตัวนี้เซียนหนองว่างได้มั้งเนี่ย
ครับ เยี่ยม
เยี่ยมสุดยอด อ่ะไปรุ่นของเซียนแถมครับ ไอ้เซียนแถมได้หลายบันได
ตัว
ฮะ
สี่ตัวตัวใหญ่
โอ้จัมโบ้สี่ตัววะ คุ้มอยู่คุ้มอยู่ เจ้าวะมื้อนี้เจ้าวะ
คืออยู่
สุดยอดนะ
ถึงวันถึงวันพอแล้ว
เออโอเคอยู่ ไปครับ ครับมาเบิ่งของผมครับ โหน่งคนในตำนาน โอ้ได้หลายอยู่ครับมีตัวใหญ่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ได้ห้าตัวครับ ใส่จัมโบ้ครับ แน่นอนแน่นอน โอเคครับผม ครับก็ได้ประมาณซ้ำนี้แหละ ก็ยังว่าบ่แห้วโอเคอยู่มื้อนี้ คุ้มค่าอยู่ อ่า จังใดก็ จะลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องโหน่งคนในตำนาน โอเคครับผมสวัสดีคลิปหน้าเจอกันไหมครับสวัสดีครับผม